เช่นเคยกด โอเคได้ตัวใหม่ ตัวเนี้ยตัวนี้ที่เคยได้มา นั่น โอเคเทพ แล้วก็กดเพย์เลย ไม่อะเฮ้ยได้ตัวใหม่แต่ว่าไม่ใช่หรอก แค่ไม่ใช้ตัวนี้นะ แค่จะใช้ตัวนี้แต่ว่าตัวนั้นมันใช้เจ็บได้ แต่แค่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เอ้า คิดได้เขียนจะอันนั้น เฮ้ยมันมีตัวเลือกอยู่ ถ้าไม่ใช้ตัวนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้ ไม่นะ ยิง แต่ปืนนิ้วยิงวัวไม่ได้อะดิ โอ้ย โคตรได้เปรียบเลย โอ้ยปืนใหญ่ ปืนใหญ่แต่ว่าปืนนี้โคตรอึดเลย ถ้าอย่างนั้นคีราขอใช้ตัวนี้อีกครั้งแต่ว่า ว้ายน่ารังเกียจใช่ไหม สมเพชจริงๆ คนสองคนมันเจอกัน โอ้ยตัวไอ้กาประจำหมู่บ้าน ดี จะต้องไปเอาเลือดก่อนไม่นานแล้ว เราจะต้องอันนี้ ก็คือการรอเลือด เฮ้ยว่าแล้ว โอเคดีขึ้นมา แล้วเราก็มา ยิงซัปเปอร์กันเลย ไม่นะไม่นะไม่นะคุณครู ฝ่ายคนดียังโดนไก่ลุมอยู่ ไม่ ปืน ตอนนี้ชิดาเลือดชิดาไม่พร้อมสักนิด เอื้อโดนยิงมาสักบาท เอื้อไปเอายาก่อนแป๊บนึง เฮ้
แม่โจ้
เย่ game up skip video กดอันนี้นะแล้วมันจะได้
มหาวิทยาลัย
คิดาไม่น่าใช้ตัวนี้เลย ว้าวได้ตัวใหม่แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกตัวนี้ยังไม่ได้
ชีวิตของ น้องๆแม่โจ้นะครับก็คือ
ได้เหรียญแต่ว่าไม่ได้ตัวใหม่โอเค
ครับ โจ้นี่สู้มากครับ
อัปเกรด
รถบัสของแม่โจ้ นี้เรา
เขียนได้ต้อง
แม่โจ้นะครับตลาดแม่โจ้ว่าง่ายๆนะครับ
เคลม
ส่วนข้างล่างถนน1,000
ได้เพชร20 อัน
ประเทศไทยนะครับ
Go
ชีวิตของ
wish me เอื้อ
น้องๆแม่โจ้นะครับก็คือ
ไม่นะ
ก็คือมีความฝัน
โอเค แล้วก็ได้ตัวแล้วก็ใช้ตัวนี้อีกเช่นเคยเพราะว่าใช้บ่อย ตัว ชิดาไม่อยากใช้ตัวไอ้ที่นั้นเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวจะใช้ user ไก่แอง ไอ้ เอื้อ ระเบิด เอื้อไม่นะมันกันบาเรีย
เลี้ยวซ้าย
ไม่ไหวไม่ไหว ฉันต้องเก็บเลือดเก็บเลือด
โจ้มันเรียนทรายนะครับ
เฮ้ยได้ยาก็ดีขึ้น 360%
แต่ความเจริญเนี่ยนะ
แต่เพื่อนชิดายังไม่ได้ยานะเพราะเพื่อนชิดากระจอก เราจะเขาจัดการให้เอื้อเอื้อ แค่ตัวธรรมดา ตัวธรรมดาแต่ว่าเก่งนะ เอื้อคนนี้เก่งเสมอไปแต่ว่าไม่มีทาง ใช้ตัวป่วนนี่โดนหัวโดนหัวเมื่อกี้ ยังไม่ตายอีกอะขอให้เพื่อนที่เราจัดการไปก็พอ เอื้อ ที่เราไม่ไหว เล่นเกมก็ดีขึ้นเหมือนกัน ที่เกือบไม่รอด ก็รอดมาได้ความสูสี
ตรงนี้ก็เป็น ส่วนนอกตลาดแม่โจ้นะครับเราจะเข้าไปตลาดแม่โจ้นะครับ
โอเคเราจากนั้นก็กด ตามที่เขาบอกโอเคกด โอเค จะได้ตัวนี้นะ ก็คือตัวนี้
โรงเรียนบ้านห้วยเกียงนะครับ
แป๊บนึงแค่เขากดแค่เขาพักคอก่อนแป๊บนึง
แม่โจ้
ได้เงิน25เอื้อ ได้คิเช่นได้แฮนด์เบิร์ก
อยู่รอบๆหมู่บ้านแม่โจ้นะครับ เข้าไปเรื่อยๆ
ใช้ตัวนี้นะฮะ อันนี้ที่เราโหลดมาใหม่นะ
ก็มีความเจริญรอบๆมหาวิทยาลัยแม่โจ้
อ๋อแค่ใช้ตัวที่มันมี jetpack ใช่ไหม เอื้อ ใช้ตัวนี้อีกแล้วโอเคน่าจะดีขึ้น เฮ้ยบาเลีย บาเลียบาเลียไอซ์วอล ยา เอื้อปืนใหญ่ที่โคตรจะใหญ่เลย
เดินไป
เอ้ยทุกคนอย่าตายกันไป จะเป็นตอนต่อไปกูไม่ได้หรอกแม่ มา ก็ต้องยิงเป้าตัวเองให้ได้ ปืนนี้เรียงมีกูล จนมีขีดจำกัด ใครก็ได้ยิงเป้าตัวเองแต่ว่ายิงเพื่อนกูเถอะ อย่ายิงเพื่อนฉัน แต่ว่าต้องยิงอยู่ดีอ่ะ บาเลีย บาเลียกุ๊กไก่
ธนาคารกรุงไทยตรงนี้นะครับ
บาเลียที่ยิงแป๊บเดียวก็ตายแค่
ตลาดแม่โจ้อยู่
มา
นะครับตลาดชักเท้า
คนนี้มีเกราะป้องกัน
ตอนนี้เรา ช่วงสุดท้าย
เฮ้ย บาเลีย บาเลียกันนะก่อนแล้วก็มายิงอีกแล้วยิงเหมือนเกม Fortnite เลยแต่ว่าภาพสมจริงกว่า
ประชาชนสีไทย
ไม่ใช่แต่ว่าภาพหน่วยแตกกว่าเอ้ยไม่นะมันยิงโดนเต็มๆเลย ถ้าอย่างนั้นต้องใช้บาเรียเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ยาเพื่อความยุติธรรม10 ล้านเท่า
แม่โจ้ตอนนี้ก็เข้าไปข้างในนะครับจะได้เห็นว่าภาพภายนอกก็
เย้ดีขึ้นแล้วก็จบเกมเพียงเท่านี้